ใส่ baby oil ลงไป ไม่เหยาะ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  สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ค่ะพบกันกับสไลม์ no กาวค่ะวันนี้ สไลม์ no กาวไม่เท่าไหร่ค่ะวันนี้สไลม์ no น้ำยาด้วยนะคะ จะเป็นสไลม์ไหมพี่พา no น้ำยา no กาวแต่ว่าปลอดภัยมันก็คล้ายๆดินไหมดินปั้นอะไรอย่างงี้ไหมดินเบาอะไรเงี้ยถ้าใครอยากดูแล้วขอคนละหนึ่งไลค์ตามไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เราใส่ครีมทาผิวลงไปค่ะครีมทาผิวของอะไรก็ได้นะ Papapha ใส่ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะได้นะ1ช้อนโต๊ะกว่าๆเนาะใส่ครีมทาผิวเสร็จเราก็ใส่สีลงไปวันนี้เราจะใช้สีเหลือง <laughs> เราจะใช้สีเขียวค่ะพี่พาเหลืองมาจากไหนก่อน เหลืองมาจากไหนก่อน ชอบในความเหลืองนั้นค่ะ คนสีกับโลชั่นให้เข้ากันนะ โลชั่นนี่เราจะใช้ของอะไรก็ได้หมดเลยนะได้หมดนะคะ ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะพี่พา ต่อจากนั้นนะคะเราก็จะใส่แป้งอเนกประสงค์ลงไปค่ะ ก็คือแป้งขนมปังนั่นเองนะคะประมาณ1ช้อนเนาะ ก็ไม่อยากให้ช้อนนี้เลอะเลยอะ มีช้อนใหม่ไหมเจ๊พา ก็แป้งของพี่พานี่คือไม่ได้เอาไปทำกินอยู่แล้วนะ คือมันจะอยู่ส่วนของสลามนั่นแหละ นี่นะคะใส่1ช้อนแป้งอเนกประสงค์เนาะ ดูคนก่อน เห็นปะ texture ยังไม่จบนะคะเราก็ใส่แป้งข้าวโพดลงไปอีกค่ะ แป้งข้าวโพดอีก1ช้อนจ้าแม่จ๋านี่แป้งข้าวโพด1ช้อนโลชั่น เราก็ค่อยๆคนนะคะให้เขาเข้ากันค่ะ นี่เราได้สลามมาแล้วใจเย็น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 นะคะมีอะไรเราคุยกันได้ค่ะพี่ผาอย่าทำอย่างนี้นะคะ <laughs> ต้องเป็นสีสลามน่ะต้องเป็น รอก่อนใจเย็นๆวันนี้เราไม่ได้ใส่น้ำยงน้ำยาอะไรเลยนะคะจะเป็นได้ยังไงคะพี่พาบอกสิ จะเป็นได้ยังไง ทาดาได้แล้วค่ะ <laughs> จะแกล้งกันไปถึงไหนไม่ขำนะพี่พาไม่ขำแล้วก็ค่อยๆใส่แป้งลงไปอีกนะคะทีละนิดทีละนิดค่ะ ทีละช้อนทีละช้อนเนาะเริ่มจากแป้งสาลีก่อนนะคะเห็นเปล่า มีเริ่ม texture แบบมาแล้ว อันนี้ไม่ค่อยยืดนะคะ แต่ว่ายืดได้นิดนึงนี่ใกล้มาแล้วนะคะแป้งข้าวโพดอีกค่ะ อันนี้เราค่อยๆใส่เพราะอะไรเพราะว่าบางคนอ่ะใส่โลชั่นไม่เท่ากันนึกออกปะ ก็ค่อยๆใส่ไปแบบตามความรู้สึกนั้นแหละไม่ได้ใส่แบบว่าให้แบบเป๊ะอะไรขนาดนั้น ก็ถ้าสมมุติว่ามันดูแบบเหลวไปอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่แป้งเพิ่มแบบนี้ค่ะนี่ อันนี้คือเนื้อใกล้ได้แล้วนะนี่ คือเนื้อมันจะซ่อนอยู่ด้านในที่มันเละเละเหลวๆอ่ะมันจะซ่อนอยู่ด้านในเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็ต้องเอามานวดค่ะนี่เห็นปะหุยนุ่มมากนุ่มมากเพราะว่ามันมีโลชั่นไงแก นุ่มมากน่าเล่นมากขอบอกสูตรนี้น่าเล่นสุด อยากใส่อีกอ่ะอยากใส่แป้งอีกนิดนึงโรยแป้งไป เอาแป้งข้าวโพดนี่แหละ นี่ตามใจฉันนะเห็นปะตามใจฉันได้หมดอ่ะ สดชื่นหรือเปล่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอู้จะได้แล้ว จะได้แล้วปลื้มปริ่มปลื้มปริ่ม ปลื้มปริ่มก็มานะคะ ปลื้มปริ่มโอ้ยเนื้อเหมือนสลามมากทุกคนต้องให้ลองไปจับดู อ่ะใส่แป้งอันนี้ลงไปอีกแป้งสาลีนี่คือเขา texture เขาเป็นร่วนๆเลยนะ texture เขาเป็นร่วนๆเลย นี่ไม่ตัดต่อเสียแต่อย่างใดนะคะนี่ pure ๆเลยวันนี้ นี่ให้ดูกันจัดๆเลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีคนน่ะอยากเล่นสลามแต่ว่าไม่มีกาวมั่งแหละ บ้าพาไปดูตามห้างต่างๆอ่ะก็ไม่ค่อยมีกาวขายจริงๆด้วยนะทุกคนกาวลาเท็กก็แพงมากและกาวลาเท็กเนี่ยมันเป็นกาวที่ทำสลามแล้วเป็นยากกว่ากาวน้ำใสไง กาวลาเท็กมีขายนะที่เซเว่นน่ะแต่ว่ามันก็แบบเอามาทำกว่าจะเป็นสลามอ่ะมันยากมากมันต้องแบบเปลืองอุปกรณ์เยอะมากขนาดน้ำยาปลาพาต้องใส่ต้องเยอะเนี่ยนึกออกปะ ต้องใส่ต้องเยอะนี่ยังไม่เข้านะต้องนวดให้แบบทุกอย่างมัน ผสมปนเปรกันนะคะ ปนเปรกันมาค่ะนี่ค่อยๆนวดยืดเห็นไหมมันมีความยืดในแกเดี๋ยวจะเอาให้ดูนี่ยังนวดกันไม่เข้ากันนะเค ขอเข้ากันก่อน นี่ หุย ดีต่อใจอ่ะดีต่อใจฉันชอบ นี่คือจริงๆแล้วว่ามันก็เหมือนแป้งปั้นนะถ้ามันไม่มีตัวแป้งสาลีอ่ะมันจะเหมือนแป้งปั้นมากแต่ว่าพอมันมีแป้งสาลีขึ้นมาพยุงปุ๊บมันเหมือนสลามขึ้นมาหน่อยๆเลยมันเหมือนสลามเนื้อหมากฝรั่งอ่ะเนี่ยเห็นไหมเวลาบีบอย่างเงี้ยทุกคนมองก็จะรู้นะเหมือนเนื้อหมากฝรั่ง โรยอีกได้ไหม <laughs> ในฐานะอะไรก็ได้ โมจิค่ะ นี่ ใครชอบกินไอติมโมจิที่เซเว่นมั่ง <laughs> นมฮอกไกโดคือแบบ ตั้งแต่วันนั้นที่ได้ลองนะคือชอบมากชอบกินมากนี่กลัวจะแข็งไปนะพอแล้วถ้าสมมุติว่าไม่โรยแป้งก็ใช้ baby oil ได้นะเราลองใช้ baby oil ดูไหมมันจะเป็นแบบ texture แบบไหนอันนี้ไม่ได้ใช้น้ำนะคะเราใช้โลชั่นแทนนะคะ มา เรา ใส่ baby oil ลงไป ไม่เหยาะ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 โอ้ยมันมีความมันนั้นทุกคน มันมีความมัน ดู <gasps> โอ้ยดีอ่ะดู ยืดได้นะคะมันไม่เหมือนแป้งปั้นเลยตรงไหนป่ะ เนื้อมันค่อนข้างเหมือนแป้งจริงอ่ะดูดิ นี่ด้านนี้เหมือนสลามอยู่นี่เหมือนไหมคือสลามอ่ะเรารู้เลยว่าถ้ายืดอ่ะแล้วมันเป็นยาวๆเนี่ยมันจะเป็นสลามอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ยืดสภาพเนี้ยคือเป็นสลามแต่ถ้ายืดแล้วเป็นกลมๆเนี่ยไม่ใช่สลามเพราะว่าสลามมันจะมีความทิ้งตัวลงนึกออกไหม ก็ขอบคุณทุกคนนะที่แบบว่าแชร์สูตรกันเข้ามาเห็นไหมเนื้อหลุดออกแล้ว ก็แบบว่าก๊อปลิงก์มาเนาะมาแนะนำให้พี่พาลองดูว่านี้ทำแล้วสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนาะเป็นการทดลองทำนะคะอันนี้ จากโลชั่นค่ะแทนน้ำยาทำสลามนะคะมีคนเคยถามว่าป้าพาถ้าสมมุติว่าสลามแข็งให้ทำยังไงนี่ค่ะวิธีแก้ก็คือให้ใส่โลชั่นเนาะเดี๋ยวป้าพาจะไปหาสลามแข็งมาสักก้อนหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะมาทำให้ทุกคนดูนะคะคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนให้ป้าพากี่คะแนนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันใต้ล่างคลิปนี้นะคะไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปเลยจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ